8. อาหารห้ามใส่บาตรห้ามถวายพระบาปหนาไม่ได้บุญอยากได้บุญต้องรู้ไว้อาหารห้ามใส่บาตรชาวพุทธทุกคนต้องรู้ไว้อาหารอะไรที่ห้ามมาใส่บาตรเด็ดขาดเพราะผิดกฎไม่ได้บุญแถมได้บาปแบบไม่ตั้งใจสายบุญทั้งหลายต้องรู้ไว้มีอะไรบ้างต้องมาดูพร้อมกันเลยครับ อาหารห้ามใส่บาตรมีอะไรบ้าง 1. เหนื้อต้องห้ามแน่นอนว่าพระภิกษุสามาเณรชันเนื้อได้ไม่ผิดหลักพระธรรมวินยัยแต่ว่าการบัญญัติไว้ชัดเจนว่ามีเนื้อสิบชนิดที่ห้ามญาติโยมนำมาถวายใส่บาตรหรือถวายพระเด็ชขาดซึ่งมีทั้งหมดสิบชนิดคือเนื้อมนุษย์เนื้อช้างเนื้อหมาเนื้อสุนัข เนื้องูเนื้อราชสีหรือสิงโตเนื้อเสือโครง่งเสือเหลืองเสือดาวและเนื้อหมี2เนื้อดิบพวกเมนูเนื้อดิบปลาดิบซาซิมิก้อยลาบเนื้อกึ่งสุกกึ่งดิบหรือดิบหลนุหลนๆผสมเลือดนั่นควรงดถวายพระเพราะว่าไม่เหมาะสม ซึ่งวิธีการแก้ง่ายๆคือควรนำไปทำให้สุกก่อนแล้วค่อยไปนำถวายพระได้ 3. ผลไม้ที่มีมะร็ดหลายคนต้องไม่ทราบแน่นอนว่าผลไม้หรือพืชที่มีมล็ดนั้นห้ามนำใส่บาตรและถวายพระนะครับเพราะว่ามล็ดนั้นยังสามารถที่จะกำเนิดชีวิตได้อยู่ทำให้พระต้องอาบัติแต่ถ้าต้องการที่จะถวาย ควรที่จะขวานปอกแค่มะเล็ดออกหรือหัน่นเป็นชิ้นๆแบบพร้อมฉันได้เลยจะเหมาะสมที่สุดครับ 4. ข้าวสารอาหารแห้งตรงนี้หลายคนอาจจะอา้าวก็เห็นเขาถวายกันทั่วบ้านทั่วเมืองและทำไมห้ามล่ะครับเนี่ยซึ่งข้อห้ามทั้งหมดนั้นมีเหตุผลอยู่นะครับก็คือตามพระวินัยได้ระบุไว้ว่าพระนั้น ไม่สามารถเข้าครัวปรุงอาหารหรือทำอาหารเองได้อาหารที่ถวายจึงเป็นอาหารที่ไม่ควรเก็บไว้นานสามารถฉันได้ทันทีซึ่งหากต้องการถวายจริงๆแนะนำให้ถวายกับวัดเพื่อเก็บเข้าลงทานจะเหมาะสมกว่าครับ 5. บะหมี่โจก๊กอาหารกึ่งสำเร็จรูปเหตุผลคล้ายกับข้อด้านบนนะครับ คือพระไม่ควรปรุงอาหารฉันเองและนอกจากนี้อาหารกึ่งสำเร็จรูปเหล่านี้เต็มไปด้วยแป้งและผงปรุงรสอย่างโซเดียมที่เกินปริมาณที่ควรได้รับต่อวันซึ่งทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพต่างๆมากมายเช่นโรคความดันโลหิตสูง 6. เครื่องดื่มบางชนิดเราสามารถถวายใส่บาตเครื่องดื่มให้พระได้ครับ แต่ควรระวังเครื่องดื่มบางชนิดควรจะระวังในการถวายเพราะพระพุทธเจ้าได้อนุญาตและห้ามฉันในยามวิการไว้ซึ่งน้ำที่พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้ฉันหลังวิการซึ่งไม่ได้เฉพาะเจาะจงอย่างเดียวแต่รวมถึงผู้ที่ถือศีลแปดสามเณรหากฉันเข้าไปจะผิดศีลข้อวิการและโภชนาส่วนพระภิกษุด,ดื่มต้องอาบัติปาจิตตี เช่นน้ำผลไม้เช่นตาลมะพร้าวผลขนุนผลสาเกน้ำเต้าฟักเขียวแตงไทยแตงโมฟักทองนมสดนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้ไมโลโอวันตินน้ำเหล่านี้ถือเป็นอาหารไม่ใช่น้ำปะนะน้ำที่มาจากธัญพืชเช่น ข้าวฟ่างข้าวสาลีข้าวเปลือกข้าวมานลูกเดือยถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแดงกระทิงแดงลิโพเปบซี่ชาและกาแฟศีลแปดดื่มไม่ได้เครื่องดื่มที่มีเนื้อหยาบเนื้อปนเช่นเฉ่าวกวยเครื่องดื่มทัญญาหารสำเร็จรูป 7. ขนมหวาน พวกขนมหวานไทยทั้งหลายที่คนมักจะนำไปถวายพระหรือใส่บาตรกันไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแกงบวชกระทิทุเรียนข้าวเหนียวมูลในที่นี้รวมถึงข้าวจำพวกแกงกะทิอย่างแกงเขียวหวานแกงเผ็ดผนงต่างๆซึ่งเรารู้กันดีว่าเต็มไปด้วยกะทิข้นๆที่แน่นอนว่าอร่อยปากแต่กินบ่อยๆลำบากสุขภาพแน่นอน เพราะเต็มไปด้วยไขมันที่ทานเข้าไปมากๆเสี่ยงต่อโรคอ้วนความดันไขมันในเลือดเพราะว่าพระภิกษุทั้งหลายนั้นไม่ได้มีกิจกรรมที่เผาผ่านมากแถมในวัดก็ไม่ได้มีฟิตเนสให้ออกกำลังกายกันแนะนำให้ถวายอาหารที่ดีมีประโยชน์หลีกเลี่ยงการถวายแกงกะทิหรือหากอยากถวายแนะนำให้ใช้กะทิแบบไร้ไขมันหรือใช้นมไขมันต่ำแทนจะดีกว่า 8. เงินข้อนี้หลายคนคงต้องร้องอา้าวเพราะใครก็ถวายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเราจึงชอบบอกว่าเงินนั้นห้ามใส่บาตรในทุกกรณีและไม่ควรนำใส่ซองถวายพระโดยตรงเพราะจะทำให้พระต้องอาบัตได้ดังนั้นในการถวายปัจจัยควรนำใส่ซองถวายกับถังวัดโดยตรงหรือหยอดตู้บริจาค